การเที่ยวคนเดียวได้อะไรมากกว่าที่เราคิด
บนแผงเหนือศีรษะจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ กระตุกหน้ากาก และสวมครอบปากและจมูก หายใจตามปกติ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้องบอย
คลิปนี้บอยจะมารีวิวสายการบินไทยไลอ้อนแอร์เดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง กรุงเทพมหานคร สู่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่บอยได้มีโอกาสไปจังหวัดภูเก็ต ทริปนี้เป็นทริปกระทันหันเดินทางคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียว เป็นกำลังใจให้บอยด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ซึ่งคลิปนี้ถ่ายทำวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มกันที่นั่งแท็กซี่มาถึงสนามบินนะครับ ไฟล์นี้เราออกเดินทางเวลา เจ็ดโมงยี่สิบ บอยมาถึงสนามบิน หกโมงตรง จากนั้นก็ทำการเช็คอินครับ โหลดกระเป๋า ซึ่งสายการบินไทยไลอ้อนแอร์โหลดกระเป๋าได้ฟรี สิบ กิโลกรัม จากนั้นตรวจบัตรโดยสาร เอ็กซเรย์นะครับ แล้วก็เดินไปหน้า gate วันนี้บอยอยู่ที่ gate สี่สิบเอ็ด ครับ
หกโมงสี่สิบได้เวลาขึ้นเครื่องเพื่อเตรียมออกเดินทางไปกันเลย
หลังจากที่ผู้โดยสารขึ้นเครื่องครบเรียบร้อยก็เตรียมตัวออกเดินทางครับ พี่ๆพนักงานต้อนรับก็จะสาธิตอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยต่างๆ และนี่คือบรรยากาศห้องโดยสารของสายการบินไทยไลอ้อนแอร์ครับ มาตรงหน้าที่นั่งของบอยนะครับถุงนี้จะเป็นถุงใส่สำหรับเราคลื่นไส้อาเจียนนะครับ วิธีใช้เราก็ฉีกถุงออกมาตามลูกศร พอถึงเวลา เจ็ดโมงยี่สิบ เครื่องบินกำลังบินขึ้นหรือ take off ซึ่งจะออกเดินทางไปท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต บรรยากาศการ take off เป็นประมาณนี้ครับ จังหวะนี้ความตื่นเต้นกำลังเริ่มขึ้นแล้ว การเดินทางคนเดียวทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น คิดทบทวนทุกเรื่องราวที่ผ่านมา เติมกำลังใจให้ตัวเอง พบเจอผู้คนใหม่มากหน้าหลายตา เปิดประสบการณ์การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านไหนที่กำลังหมดไฟกำลังท้อ อย่าลืมเติมความสุขให้ตัวเองด้วยการเที่ยวนะครับ ขณะนี้เครื่องกำลังไต่ระดับบนความสูงเรื่อยๆครับ ท่านจะเห็นวิวทิวทัศน์ตรงนี้ก็คือสนามบินดอนเมืองนะครับ วิวเขตดอนเมือง พอไต่ขึ้นได้สักพักสัญญาณรัดเข็มขัดได้ปลดดับลง พี่ๆพนักงานต้อนรับจะทำการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ทั้งอาหารร้อนอาหารคาวและอาหารหวานเครื่องดื่มมีมากมาย และก็มีของที่ระลึกจำหน่ายด้วยครับ พออวิ่งขึ้นได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ เราอยู่ในความสูงที่เหมาะสมก็จะเห็นเมฆนะครับ สวยงามมาก เป็นท้องฟ้าเป็นเมฆเป็นทุ่งเมฆไปเลยนะครับ พูดไม่ถูกเนาะบรรยากาศนี้สูงมากๆนะครับทำให้เราได้รีแลกซ์ตั้งแต่ที่เราเดินทางครับ การเดินทางด้วยเครื่องบินเป็นการเดินทางที่ดีสำหรับบอยนะครับ ถ้าเลือกระหว่างเดินทางด้วยทางเครื่องบินหรือว่าทางอากาศนะครับ ทางบกนะคะ หรือว่ารถยนต์นะ แล้วก็ทางเรือส่วนตัวชอบเครื่องบินครับ เพราะว่าเครื่องบินนะเวลาเรามองออกไปทำให้เราได้เห็นวิวอันกว้างไกลทำให้เราได้รีแลกซ์ผ่อนคลายได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองมากขึ้น และก็ประหยัดเวลาในการเดินทางครับ พอเดินทางได้สักพักหนึ่งก็จะเห็นวิวท้องฟ้าใหม่ๆนะคะทำให้เมฆแต่ละชั้นแต่ละก้อนเนี่ยจะรูปร่างลักษณะจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันทำให้เรายิ่งมองเรายิ่งเพลิดเพลินไปกับมันครับ ทีนี้บอยก็จะมารวบรวมแคปชั่นต่างๆนะคะสำหรับเที่ยวคนเดียวนะ เอาเริ่มกันเลยหนึ่งสอง let's go เที่ยวคนเดียวมันไม่เหงา เพราะไปกับคนไม่จริงใจมันเหงากว่าฟวาน อยากเล่นน้ำทะเลกับเธอ แต่อีกใจก็ละเมอไปหาเขา อุตส่าห์เดินทางไกลมาทะเล แต่หัวใจยังโลเรไปชอบเขา ถึงทะเลมันสิเข้ม แต่ถ้ามีเธอมาเติมเต็มเอาของสิดี
พอเครื่องบินบินได้สักพักก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางเราแล้วครับ เครื่องบินก็จะค่อยๆลดระดับลง ทีนี้ก็จะเห็นวิวทั้งภูเขาทั้งแม่น้ำนะครับ วิวคือว่าสวยมาก ทีนี้จะมาพูดถึงความประทับใจในสายการบินไทยไลออนแอร์นะครับ ทั้งขึ้นและลงนะครับ กัปตันทำได้ดีและนุ่มนวลมาก แล้วก็โหลดกระเป๋าได้ฟรี สิบ กิโลกรัมเนี่ยโดยส่วนตัวถือว่าคุ้มค่านะครับ พอบินมาสักพักใกล้ถึงจังหวัดภูเก็ตเข้ามาทุกทีนะครับ ก็จะเริ่มเห็นวิวทะลงทะเลนะครับ ซึ่งทะเลใสมากนะครับ แล้วก็วันที่ปล่อยไปก็คือท้องฟ้าปลอดโปร่งดีมากเลยเหมาะกับการไปท่องเที่ยวมากนะครับ ท่านไหนที่กำลังรู้สึกเบื่อรู้สึกเศร้าหรือว่ารู้สึกหมดไฟกับตัวเอง รู้สึกอยากจะเจอผู้คนมากหน้าหลายตาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ การเที่ยวจึงตอบโจทย์เที่ยวคนเดียวไม่ได้แย่เสมอไป ต้องมีอีกแน่นอนภูเก็ตภูใจ ในการเที่ยวภูเก็ตครั้งนี้ บอยยังมีอีกหลาย อี พี ทยอยลงเรื่อยๆ ทั้งย่านเมืองเก่าแหลมพรหมเทพหาดทรายต่างๆที่สวยสดงดงาม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอยด้วยนะครับ ขอทุกท่านมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ เที่ยวคนเดียวได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด
ที่เก็บของเหนือศีรษะพร้อมทั้งตรวจเช็คสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนลงจากเครื่องด้วยค่ะ สายการบินไทยไลอ้อนแอร์รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านบนเที่ยวบินนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความประทับใจจากบริการของเราค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ lion air thai dot com หรือศูนย์บริการลูกค้าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า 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 สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, I welcome you to Phuket International Airport. The time here is now.